มาเถื่อนี่ก่อนที่พาพงใหญ่กายผาพงไปตามดง พวกเขาโยมังหงทางมังทองแก้วไก่ที่ไปพ้นก่อนเฮา พวกเสนา กะพากันก้าวโยมคนส่งบังบังไฟแสนหาสายเลียนผาแดงสิแข็งขาเอา บ่มี ได้ ไทยเขาเอาบังไฟขึ้นถึงคอนและขาทาง เบิ่งทั้งหัวทั้งหาง กันวันโลกสงามโก โท สุทาง เหลียวบังหางไม่กระพองเหลี่ยมขอพ่อกำเกินพอดีตัวเราจริงก็งามดีก็มองสูง มันยาม พุ่ง ขึ้นสูงสูงได้ลาอย่าลงมาขายหน้าพี่ ให้ได้ไอ้คนดีมาเป็นเมียผู้สอนสิมีย้อนเจ้าผู้เดียว ละแค่จากหัวมาสู่ไทย16คือพอดีบ่มีไผงามคือระหว่างห่างที่ว่างบัง สิว่าหันคือบังไฟดอก ที่ย้อนรักตัดก่อนมาหอดเมือง พญาขอมเลย ข้าพเจ้าเองคือผาแดง ซึ่งได้ครอบครองในนครผาพงเป็นเวลาชานาน มเหสีเทียมข้างยังบ่ทันมี และยินข่าว อามาตย์เสนาทั้งเมืองพ่อพญาของและตีข้องวังเปล่า ว่าเพิ่นสิให้ลูกสาวเพิ่นแต่งงาน แต่ว่าต้องมีขอแม่ เพิ่นสิให้เจ้าชายทั้งหลายๆหมู่เมือง มาแข่งขัน บังไฟกันผู้ใด ได้รางวัลที่หนึ่งผู้นั้นได้นางไอไปครอบครอง ข้าพเจ้าได้ยินกันแล้ว เตรียมอามาตย์เสนาตีของวังเปา เฮ็ดบังไฟ หวังว่าจะได้รางวัลที่หนึ่งนั่นก็คือนางไอ ตอนนี้สมมติ มาหอดนางเมืองนางไอได้บัดนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แม่นผู้ใดน้อ ก็จังผู้งามแท้น้อ แม่นนางไอบ่น้อนี่แม่นลูกสาวพ่อพญาของบ่น้อ
น้องมีแล้วถือว่าแก้วแกนลานะไอใจเมือง เป็นพี่ใจไปหยังจังคอยถามหาน้องหรือพี่มาต้องเล่นผู้สาวกำบังไฟเมืองสันบอสาวสนมยืนน้ำขอเชิญเจ้าให้เรากินแล้วมาแต่ใสกันเนาะอยู่บ้านใดเมืองใดชื่อเสียงแดงหน้าบาจังไหนกันเนาะ
เสด็จพีคือผาแดง ซึ่งมาจากเมืองผาพง ซึ่งได้เฮ็ด บังไฟมาแข่งลำเพลินเพื่อมีบุญญาวาสนาหาบังไฟขึ้นสูงกว่าหมู่ได้ที่หนึ่งจะได้รางวัลใหญ่คือนางไอจังไรครับ
เดี๋ยวท่านมาเราจะตีกับเอาบุญบังไฟน้ำกันสักก่อนเด้อจังเมื่อกินข้าวกินน้ำเอาบุญบังไฟน้ำกันม้วนม้วนขั้นเป็นปลาแดงอีหลีกระได
ครับขอบคุณครับ
เอาสักก่อน
เอารางวัลสักก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่น้องเอ๋ย ไอ้นางโตกมาตอนได้ยินว่าผาโพงมพออ่านมาเอาสารประทานอาโน มา ไอ ว่านี่บ่ คนเขาว่าผาแดงกระตัดนุ่งกำลังว่ายุ่มยุ่มขันมาไก่ไอพนัง ดวงอ่อนลักความกำลังพามาเข้าในบางหัวใจไอ้นั่งตกกระเทินเหี่ยวเบิ่งพี่ชายจนตา แล้วนั้นจะย้อนมือไปสบัดที่ไปเอาพี่ย้อกันว่า กับทั้งผู้มาเดียว
สวัสดีครับ
ขันย่อน้อมเยือนถวาย แล้วอันเชิญมาไม้ขึ้นมานั่งหอมอ่างขนมนางทั้งหลายอย่าได้เที่ยวโนมาอยู่มา ไปอนากำลังอุ้มเป็นน้องงาม กษัตริย์หนุ่มคุ้มตะเกียบยังอ้อมเอ่ยทาง ให้พี่ พี่นางเอ๋ยไอ้เลยเบาเด่นตามข่าวทางเมืองหลังกินอันใดทางป่าป้องหัวขนมบ่มา ยังบ่กินบ่ตาขนมนางบ่ไก่กล้วยทางการค้ากะคง เศรษฐกิจใหญ่น้อยคงหมุนของ บอกลาก่อน พี่นางเอ๋ยมากับหมูไปหน่อยหรือมาเกี่ยวโคเกี่ยวสั่งบ่เอ็นมา ขันเดียวบุญบังไอ เหลือพี่จะนอนทางไหนอายแม่เชิญแนวไปกันห่วมนอนกันตาเลย จัง คอยเมื่อ ขันตาเลีย จังคอย เอาบุญน้ำกันเด้อจังเนี่ย
ขอบคุณหลายๆ มาเถื่อนี้ขอขอบคุณที่น้องเชิญกินน้ำถามความในแล้วบอกนัง แต่พี่จากเลี้ยงวังพระไทยคุณสำขามาบาน ไอพนา ง ไอ้นางเอ๋ยตัวพี่นี่บ่ได้เป็นพ่อห่างลูกสีหรือเมียป่า นอนเอกาอยู่คนเดียวเปรี้ยวลา บ่มีโซ ดูแลฝูงไทยข้าเช้าประชาให้มันแกนบ่มีสู่มีแฟนสิมาควงคู่เล่นแรงเศร้า เจ้าสั่งจาง
แม่นบ่เนาะ
ไอ้นางเอ๋ยตัวพี่มาเมื่อนี้มีอยู่หลายประเด็น
เป็นอย่างแน่
อีกใจหนึ่งอยากมาเห็นคนงามไอ้สมอนนอเมือง นี้
ก็เบาเป็นแต่ดีใจแท้
หาบุญมีบังไฟขึ้นเมื่อถึงได้ที่หนึ่งคนทั้งหลายได้ตาตึงรางวัลนั้น แม่น พนาง
แม่นอีหลีได้อล่ะ
อีกอันหนึ่ง ขันสิอยู่ว่างวางใจมันต่างมันนอนปาง เลยอยากมาโฮมบุญแห่บังไฟให้หายกุม เพื่อให้เกี่ยวสัมพันธ์แน่นสองเมืองเฮาให้เข้าสู่ถ้าได้เป็นพี่น้องกายโอ้ยพ่อที่ได้ยื้อยองยาม เดี๋ยวนี้แล้วเว้าพื้นเขาและน้ำทางบ้านพี่พ่อมีกินประชาชนก็มีโศกบ่ป่วยเป็นเข็นตอง ตอนนี้มาถึงห้องนครทองน้องนางไอกำลังไปอ้องแซวซองแข่ง บังไฟ ตัวของนาง กำลังห้อยดอกไม้มาไล่บวงเป็นพวงสิควงไผ่โนนางไปเที่ยวบุญข้าวนี้ หรือมีคนเขาคอยท่าเจ้าของพวงมาลาที่นั่งห้อยคันเป็นหมัว
บ่ท่านมีดอก
พี่มันอยู่ทางไกลไทยหัวเมืองต่างบ้านย่านพ่ออาย เงียงบ่เทิงสวยเลิงเลิงโอ้ย เนื้อนางเอ๋ย ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือ เอาอีกก่อนได้ไหม
แล้วพี่นะเอ๋ยฟังคำจาแล้วแก่ตาเดียวแลเบิ่งอายปี11ย่างพอดีอายุนั่งลวงเขาก็ทานเว้าผู้บ่าวเพ พี่นะเอ๋ยเห็นพี่มา ตาเย้ยเบาเอ้ยเลยต้องอายเขินฟังคำเจิดคำย่อได้ แอบเอ๋ย เยี่ยม ดำยิ้มยิ้มคือต่อไม่พูดเอาเมือง ที่ตาเป็นไอเด้ อยากความอยากบ่เป็นคือความเจ้าผู้ไทยสร้างบาปที่บ้านอานี่ไอลงเอ้ย ยานผู้บ่าวเมืองผาพง ที่มาตีตะแลงลมบ่มีตกยาวอ่าวเหมือนไม้กันบ่พอขึ้นอาใช้หวังจะนำปล่อยคนแก่น้อยเกือบแม่นตาย แล้วพี่เป็นไหม นั่งเป็นตาย ทำกันเกิดแพ้ลายเอามาเองกับบอกกองอย่างแก่ความบ่สมสองมองบ่ตุกแก่น้ำตาขาวน้อยสิออก พี่นางเอ๋ยพันว่าคนไทยตกเมืองผาของบ่บ่ซื้อมีแต่เว้าตรงลือใจบ่น้ำทองปล่อยให้ทางน้องได้กินน้ำเป็นยักษ์มุนเลิศล้ำอยากเอาคำบ่ลืมน้องไทยเมืองห่วงเมืองทอง น้องบ่เคยคะนี้ ไป ขอเอาพวงมาในกองแทนดวงใจได้บอกพี่ยัง ให้เกียรติพ่อ ลูกสาว อีพ่อ เด้อ เด้อ ลานา
จานลุงใช่จานลุง มาเด้อ มาจานมา เอาอันนี้กับฟังเสียงยาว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 กับยาวยาวนำตนฟังฟ้าเห็นหูได้ยินแม่นเสียงดังกระตัดตนดังซ่าคือน้ำตาแม่นของอายไหลลงยาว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 ในใจเจ็บตาละแม่นปวดตามเท้าน้องห่างไกลเมียกันไกลจากทั่วนี้ปาบุตรตาปาบุตรตีข้าแอววอน กินจูบ่เอ็นถูแม่นทั้งไอ้ก็ให้น้ำวอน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 เจ้าไปนอนเจ้าไปฟังทางกำเจ้าใดบ่ว่าเหนือบ่ว่าใต้ไอ้เที่ยวตามหาเสียน้ำตากระแทน้ำเมียกันยาไว้ค่อยคงหรือไปหลงคำเขาย่องของอาเดียใหญ่เขาเอารถเขาเอาเงินเขาเอาทองกะละแม่นแจกให้เมียเจ้าเอาเงินหัวนอนซึมเขาน้ำไม่กิน กิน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 น้ำตาเขาป่าไม่ทางออกจากบ้านละคำคงตามเมียจนมาเพียทั้งแขนขาขาอ่อนไปเบิดสิ้นกาฬสินธุ์สารคามตามหาแล้วเมืองพ้นบ้านไผ่เมืองบัวใหญ่นั่นอายกะเขากะหาเจ้าบ่มีเบิดตัวนี้ก่อนแก่นเมืองอุดรจนน้องไทยกับไปลำโขงพุ่นเห็นน้ำโขงแม่นไหลขึ้นแดนไทยลาวพี่น้องเก่ากลางตูบเมืองไทยลาวสร้างมาโอกทั้งแค้นดินแดนกันบ่ให้เที่ยว เอาก่อนไม่ดอกเว้ย เอาอันนี้เสียงยาวเสียงยาวยาวยาวฟังก่อนสาวฟังก่อนหลากยาด่วนเรื่องโตยาเป่าโตยาเป่าโตกำมลเป็นเด็กจริงเกิดเป็นเองนาเฮาควันให้สัญญามันคองมันระยะละเธอได้ถูกต้องเด้อละจังงามเพิ่นว่าน้ำมีสีเด้อคำมีเงินสามพญาลืมเด้อน้องพากันทองทวนเอาไว้เงินสามน้ำสีมีนั่นเด้อมีหินสีกาละเป็นต้องอย่างนั้นเพิ่นผู้โหนาละเพิ่นกาไว้ขอให้แต่งตามอย่าพากันมอสุขตามงมงามเด้อสาวอย่าวางดาวอย่าวางเดือนก็เดือนลอยบนฟ้าพากันสิ่งเป็นลิงลงมาอย่าโดดดินละสังเก่าว่าโตอย่าเป่าโมโตเก่งเกินโฟงอย่าบินสูงโยเป็นลมปีกบังเด้อน้องเจ้าโยทอละสังคนคิดทำงาคำไอเป่าเตือนเจ้าในจริงสิ่งเข้าไปสู่สิ่งเข้าไปสิ่งเข้าไปแบบไหนก็ดีสิ่งอีกทีเกิดมีสองคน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 สิ่งกับคนจึงได้คนออกมา โอแว โอแวโอแวแม่ลูกที่ก็เป็นมิ่งเป็นแนวบ่แม่นแซวดอกเดือนนักยาลงทิ้งทิ้งเป็นความจริงดอกเดือลาจำเอาไว้เด้อไว้เด้อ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  ยาบอกเวกะละยาบอกเวกะทิ้งแล้วจังเขาเห็นพวกเก่าอร่อยนมพ งยานว่าทองคำมันหลุดตะบัวละเป็นสียอมความรักสิ่งเป็นลิงหล่นแล่นคันต่อไปละซาละแม่นสีแข่งกันเด้อลาอย่าปล่อยใจโอ้ยใจห้องห้องฟังอายนี่เอ้ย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 ฟังเจ้าได้ละซาละแม่นรู้จริงคันไผที่สิ่งที่สิ่งเบิ่งพานังโอ้ยสิ่งพัดพาชะตาเอ้ยเลยเป็นสิ่งความจริงบ่แม่นบ่หูบ่หูแฟนมีแต่แม่นคาลมีแต่สิ่งเลยของผมน้ำยาปุ๊บ ยาจมสาวขึ้นงมงามเลือดดาวยาหวังดาวยาหวังเดือนขึ้นเงินลอยบนฟ้าพากันสิ่งเป็นลิงหล่นฟ้ายาโดนเองละสังกาวัตโต ดัง ดัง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  พวกคุณเธอพวกคุณเธอคาราแมนมาจริงพวกคุณเธอคาราแมนมาจริงพากันสิ่งเบิ่งของ มันมาท่านี่ด้วยท่าเต้น
สวดสวดนะครับผม ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมสำหรับเสียงปรบมือนะครับเมื่อนี้ขอบุญขอบคุณพ่อแม่ไอ้น้องสายบุญทุกท่านนะครับ ที่มานั่งให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับศิลปินหมอลำประจำสมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งนำโดยท่านนายกสมาคม ท่านวีรพงษ์วงศิลป์นะครับก็ฝากไว้น้ำแน่นะครับ พี่ๆน้องๆอีพ่ออีแม่มีงานมีการอยากสิให้ไปซอยประสานหาท่าน พระกู้เพิ่นก็ได้เด้อ หรือว่าโทรไปหาผมสินชัยอยู่ที่อำเภอขมวงก็ได้หรือว่าไปหา ทินกรพรศิลป์อยู่บ้านทินก็ได้ นะพี่น้องบ่เป็นหยังครับสำหรับมื้อนี้ ก็ขออวยพรให้อีพ่ออีแม่ จง สุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้ร่ำร่ำรวยรวยกันสุขสุขคนเด้อ สวัสดีครับ